วอ่ะหนูรายงานตัวหน่อย หนูหนูชื่อ
หนึ่งชื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไร ปุอะไร
ปีบูดีชาย
<laughs> อ่า ลูกแม่
บ้าบ้าน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
แม่
แอนอระ ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
พ่อเลย
สิริชัย
สีสีแดง
ใจ
ใจ
ใจเกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกินร้อ
ใจเกินใจเกิ
ย
น
ใจเกินอะไรลูก
ใจเกินร้อ
ใจเกินร้อย
ย
พรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหน ไม่รู้แม่ทำงานอยู่ แต่ว่าจะโทรหากันโอ้อย่าโยนค่ะ จะได้โทรหากันเองนะคะ
ได้
อุ้ยอาปากปาก เอาเอามาได้ไงเอาเอาให้หน่อยให้หน่อย เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 ให้ป้าส่งมาให้ใหม่ ส่งมาให้หน่อยค่ะ ส่งปากกว้างๆมาให้หนูหน่อย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนยายดูให้ เอเอเอ
ไม่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้มาก่อนเดี๋ยวมาก่อนยายจะบอก หืม
อืม
เฮ้ย แม่เราไม่อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กัน
เออเออ
เราไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยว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 ยายยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มาอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
มันนำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหมือนแบบ มีคนเก่งๆนะ
เก่ง
อย่าเก่งใส่กันนะมันไม่ดีรู้ไหม มา
พูด
มาตัวอะไรตัวอะไรมามายังมายังไหนได้ยายดูให้ก่อน อุ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวได้ยายเป็นคนดูให้ เดี๋ยวเดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง อืม กดกดกดฮึ ฮึฮึกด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 ฮึฮึมายัง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนๆก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนๆเราก็รักเหมือนเดิมรักพ่อรักแม่รักพี่รัก
ตัว
โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ตายแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมายังเดี๋ยวยายดูก่อน เอ้าตอนนั้น ตอนนั้นไปไหนนะ ตอนนั้นไปไหนนะ มาแล้วดาวดาวดาวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ มาแล้ว ว้า เพชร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 หน่อยเพชรเร็วเร็วเพชรเร็ว เพชรดูอ่ะไป อ้า ห่วย ปาก เดี๋ยวอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งดิโอ้ยอย่าไปกดออกนะอย่าไปกดออก โอ้ยลูกสาวแม่ มาอย่างลูกรอนะลูกต้องรอก่อนนานๆถึงจะมา
หนูโดด
ตดอ่ะ ทำไมหนูตดล่ะ
โอ้ย
แย่งกัน แย่งกัน
แป๊
จ๋า
เหยียบข้างแมว
อืมเหยียบข้างกับแมวโอ้โหเหม็นสด มายังลูก อ๋ออ้าปากยังไม่มา
ไป หากันนะ
ไหนยายดูก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อยู่นี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย คุณนงนาถกา พานะพาพานะนัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อาถูกแล้ว
เอายังไม่มายังไม่มายังไม่มา
ทำไมมา
เดี๋ยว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  เราต้องลองเต้นรอลองเต้นรอ โอ้มาโอ้มาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็ว เอาเพชรไปเพชรเร็วเพชร เพชรมาดูยาย มันฟาดแต่งานกันมันไม่ได้เฮ็ดดอก ไม่ได้งานกันคุณน่ะไม่ได้ไม่ได้เฮ็ดจากคนจากคน
หนู
อะไรลูก
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อน
ค่ะ
สัมมานักขา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ยาย
เล่น
หมูเล่งหมูเล่งหมูเล่ง
อ่ะอ่ะ
ว้าวโอ้มาแล้วมาแล้ว พี่พลอยเร็วเร็วเร็วพี่พลอย พี่พลอยเร็วพี่พลอยน้องเพชรน้องเพชรเร็ว
มันเป็นหนูค่ะ เอา
โอ้ น้องเพชรไม่ทันอีกแล้ว โอ้แม่งงูวัววัววัวโอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย
มัว มัว
กระต่ายหรืออะไรเนี่ยเออเออ
อะไร ดู
โอ้เดินยังไงนั่นไงนั่นไง จมูกน้อยน้อยจมูกของใคร จ้า
เอาเอาพออยู่ในตู้เย็นอุ่นก็ได้บ่อัน
จ้า เอาอยู่หัน
เอาเอาเอาในตู้เย็นอุ่นก่อนเนาะ
แมน
จ้ะ
เอาอยู่หันละใส่
จ้ะ
ติ้งติ้ง
เดี๋ยวล่ะไปตากว่าไปไปตากมาเรียนสามสิบนาที
อันนั้นอันนี้ไหมอันนี้อันนี้เขามันได้มาสองอัน ปอกหมอน
นี่เอามาแล้วพุ่น
เอามาตั้งพูดเลยไปเก็บมาแล้วมาใส่แล้วนี่อันนี้ไม่เหลือแต่สีฟ้ากับมันนะ
นั่นล่ะ ไปตากกำลังไปตาก
เนี่ย
จ้ะเพราะว่ามันอุ่นไปสองชั่วโมงน่ะไปตั้งเวลา
อืม เดี๋ยว
ปั่นให้มันเวลา
โอเค
เดี๋ยวไปฝึกบ่อยมันมันหนึ่งมัน
จ้า
นุ้ยเฮ็ดแล้วแล้วเดี๋ยวนุ้ยไปปูน ปูที่นอนน้องเลยเนาะค่ะ
ไม่ไหวปะ
จ้า ปูที่นอนเลยค่ะ นี่ตัวขาวก่อนนะ ตัวขาวแล้วก็เอาผ้าปูอีกทีนึง
จะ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 จริงมาได้เลย
พี่ชายไม่ดึงหรอก อืม <laughs> ญาติกัน เนี่ยภาษาเด็กหน่อยเอามายัง ตัวอะไร ใครเนี่ย ใคร เพชรพี่พลอยหาย
เจนแต่งกินไฟ กินไข่ดา กินจะปะอันเนี้ย อูเป็นได้นะ
<laughs> หายแล้ว หา ช่วยด้วย <laughs> เป็นไรลูก
ดูมือ
ล้มเหรอโอ้เจ็บตรงไหนคะ
อ่ะ
อ้าเจ็บตรงไหน
จับ ดูทวดไปหน่อยนะ
หืม
น่าไม่ได้เดี๋ยวยายจี
ทวดไปหนักตรงไหนลูก
ก็ไม่เห็นเจอเลย
หืม
ทีนี้
อืม
ไม่เห็นเจอ
ไปทางนี้
อัพที่เลย
เหรอ
อยากทวดไปทางนี้หน่อย
เราไปทางนี้หน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องเพชรเป็นไรเนี่ย
จับพวกปัดทาง
โอ้เพชรปวดขาเหรอ เจ็บมากไหม
ไม่เจ็บมากเลย
อืมไม่เจ็บมาก อ่ะอะไรทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยว จะจะมาหน่อยเลยจะทิ้งขยะปะปังเจ็ดใจ
อ๋อเหรอ นะ
พัน จะหนูเร็ว
นี่เหรอลูกนี่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วยังไง
อันเนี้ย
นี่เหรอ อ้าวพลอยหาย น้องเพชรพลอยหายไปไหน
พี่วิ่งตรงป่า
เหรอ
พี่วิ่งตรงป่า
โอ้ไปที่ตรงป่าเฮ้ยทำเป็นนะเนี่ยรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย
ว้า
ดูดูดูเขาทำนะ
ไม่เหมือนเจอเลยนะ
ไม่เห็นเจอเลยน่ะ
ที่ อ้าวพ่อโจหมดเต็มหมดแล้ว
อืมเขาเต็มหมดแล้ว
อาทิ้งป่าค่ะ
เราทิ้งตรงป่าค่ะอ๋อ เอาไปทิ้งตรงป่า <laughs> มู่หมาหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยอืมกำลังเล่นกันค่ะพี่น้อง
ไปแล้ว
เอเอเอ
ไปแล้ว แตนแตน
จ๋า
ไปแตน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 บีบีไปแล้ว
จ๋า ใครนะลูก
บีบีไปแล้ว
บีบีไปแล้ว ใครโทรมา ไปรับโทรศัพท์ที่ใครโทรมา
แม่แต่
อ๋อ
จิ้งตรงป่า
อาจิ้งจงป่า ฮึบ อ๋อเอาเข้าขาเข้าขาเข้ายายแล้วแล้วโทรศัพท์ใครโทรมาลูกมายายรับมายายรับอ่ะ
จิ้ง ตรงป่า จิ้ง ตรงป่า
เอาเอาเข้าไปเข้าไป
จิ้งตรงป่า
เอาไปทิ้งตรงป่าเลยนะเอาไปทิ้งตรงป่าเลยเอาเข้าไปเอายายทวด <laughs> ทวดหนูทวดหนูโทรมา ทวดหนู
จิ้ง